ครั้งแรก อร่อยค่ะ อร่อย กินให้หมดลูกเลยค่ะ นี่ แปะก๊วยนะคะ แปะก๊วยนะคะ ไข่เค็มเนาะ กุนเชียงนะคะ เห็ดหอมค่ะ เห็ดหอม พี่สาวขวัญทัศนีสายบุญค่ะเนาะ ตุนเอาไปอุ่นมานะคะ เอาไปอุ่นมา เคยมีน้องซื้อมาฝากนะคะ แต่ว่าช่วงที่น้องซื้อมาฝาก เอาไว้ที่บ้านแม่เนาะ แต่ตุนไม่ได้กลับไป ตุนก็เลยไม่ได้กินเนาะ กุนเชียง กุนเชียง กุนเชียงต้องตักให้โดนข้าว แล้วก็โดนถั่วด้วย โห กินลูกนึงนี่อิ่มเลยนะ เป็นหมูนะคะ หมูด้วย มันจะออกหวานหน่อยๆ ออกรส ออกกลิ่นพริกไทยนะคะเนาะ เห็ดหอมค่ะ อร่อยค่ะ มีถั่วด้วย ถั่ว อะไรเนาะ มีกุ้งนะคะ มีกุ้งนะคะ เดี๋ยวตูนจะมาชิมให้ดูเนาะ มากินให้ดูค่ะ บ๊ะจ่างของพี่จ่าง บ๊ะจ่างพี่สาวขวัญค่ะ ชัดเลยคือแปะก๊วยนะคะ กุนเชียงค่ะเนาะ นี่ค่ะ หมูนะคะ ข้าว อันนี้เราไม่ได้อวยกันนะคะ นี่คืออร่อยจริงๆเนาะ ถ้าไม่อร่อยตุนบอกไม่อร่อยเนาะ แต่นี่อร่อยตุนบอกอร่อยค่ะเนาะ พี่สาวขวัญทัศนีสายบุญค่ะเนาะ ตุนเอาไปอุ่นมานะคะ เอาไปอุ่นมา ทัศนีสายบุญนะคะ ทำอร่อยมาก อร่อยมาก สำหรับตูนไม่เคยกินเนาะ ยังบอกว่าอร่อยนะคะ จะกินบ๊ะจ่างให้ดูนะคะ ของพี่สาวขวัญนะคะ ของพี่สาวขวัญนะคะ มี นี่ เครื่องแน่นๆเลยค่ะ พี่สาวขวัญเด้อ พี่สาวขวัญทัศนีสายบุญ คำสุดท้ายค่ะ อันนี้เราไม่ได้อวยกันนะคะ นี่คืออร่อยจริงๆเนาะ ถ้าไม่อร่อยตุนบอกไม่อร่อยเนาะ แต่นี่อร่อยตุนบอกอร่อยค่ะเนาะ หมูเนาะหมู มีข้าว น่าจะเป็นเผือกด้วยเนาะตูนไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรบ้าง เท่าที่เห็น ลูกนึงนี่อิ่มเลยค่ะ มีถั่วน่าชัดเลยคือแปะก๊วยนะคะกุนเชียงค่ะเนาะ นี่ค่ะหมูนะคะข้าว อันนี้เป็น สวัสดีค่ะคลิปนี้ตูนจะพามากินบะจ่างนะคะบอกก่อนว่าตูนไม่เคยกินบะจ่างนะคะตูนไม่เคยกินเลยนะคะ คืออันนี้เราไม่ได้อวยกันนะคะนี่คืออร่อยจริงๆเนาะถ้าไม่อร่อยตูนบอกไม่อร่อยเนาะ แต่นี่อร่อยตูนบอกอร่อยค่ะเนาะ จ่าง บะจ่างพี่สาวขวนค่ะ กุนเชียงกุนเชียง กุนเชียงต้องตักให้โดนข้าว แล้วก็โดนถั่วด้วย โหกินลูกนึงนี่อิ่มเลยนะ อันนี้ครั้งแรกของตูนนะคะที่กินบะจ่างนะคะตูนไม่เคยกินนะคะ ตูนเป็นคนโคราชแท้ๆนะคะไม่มีเชื้อสาย จีน เครื่องแน่นๆเลยค่ะ อร่อยค่ะพี่ขวัญอร่อยนะคะ ครั้งแรกกับการกินบ๊ะจ่างของตูนนะคะ ทัศนีสายบุญนะคะทำอร่อยมากอร่อยมาก สำหรับตูนไม่เคยกินเนาะยังบอกว่าอร่อยนะคะ อร่อยค่ะพี่ขวัญอร่อยนะคะ ครั้งแรกกับการกินบ๊ะจ่างของตูนนะคะ พี่สาวขวัญเด้อ พี่สาวขวัญทัศนีสายบุญ คำสุดท้ายค่ะทัศนีสายบุญนะคะทำอร่อยมากอร่อยมาก สำหรับตูนไม่เคยกินเนาะยังบอกว่าอร่อยนะคะ นี่ เห็ดหอมค่ะ อร่อยค่ะ กินให้หมดลูกเลยค่ะ มีถั่วนะคะถั่ว มีถั่วนะคะ ถั่ว กินให้หมดลูกเลยค่ะ มีถั่วนะคะ ถั่ว มีถั่วนะคะ ถั่ว อันนี้ครั้งแรกของตูนนะคะ ที่กินบ๊ะจ่างนะคะ ตูนไม่เคยกินนะคะ ตูนเป็นคนโคราชแท้ๆนะคะ ไม่มีเชื้อสายจีน จ่าง บ๊ะจ่างพี่สาวขวัญค่ะ บัดพี่สาวขวัญเด้อ พี่สาวขวัญทัศนีสายบุญ คำสุดท้ายค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ตูนจะพามากินบ๊ะจ่างนะคะ บอกก่อนว่าตูนไม่เคยกินบ๊ะจ่างนะคะ ตูนไม่เคยกินเลยนะคะ เคย มีถั่วนะคะ ถั่ว อันนี้ตูนไม่แน่ใจ ว่าเป็นเผือกหรือว่าเป็น มีถั่วนะคะ ถั่ว เคยมีน้องซื้อมาฝากนะคะ แต่ว่าช่วงที่น้องซื้อมาฝาก เอาไว้ที่บ้านแม่เนาะ แต่ตูนไม่ได้กลับไป ตูนก็เลยไม่ได้กินเนาะ จะกินบ๊ะจ่างให้ดูนะคะ ของพี่สาวขวัญนะคะ ของพี่สาวขวัญนะคะ มีนะคะ <laughs> ก็เลยไม่เคยกินค่ะ จะมากินครั้งแรกนะคะเนาะ จะแกะให้ดูก่อนเนาะ จะแกะให้ดูก่อนค่ะ นี่ค่ะ บ๊ะจ่างนะคะ บ๊ะจ่าง มีถั่วนะคะ ถั่ว มีถั่วนะคะ ถั่ว ร้อนค่ะ ร้อน ร้อนค่ะร้อน จะกินบ๊ะจ่างให้ดูนะคะ ของพี่สาวขวัญนะคะ ของพี่สาวขวัญนะคะ มี นี่